สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลี่ฟอร์ด Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ลี่พาลูกค้ามาดูรุ่น XLT เกียร์ธรรมดา ตัวนี้จะเป็นขับ สี่ นะคะ เป็นรุ่นหายากเลยทีเดียวในรายของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดพัน บาท ตัวนี้จะหายากนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจ ก็ต้องจองมาก่อนล่วงหน้านะคะ อันดับแรกเลยค่ะ คันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมาย ก็จะมีพิเศษมาก็คือจะเป็นไฟมัดแตงลูกค้าเน้นเป็นดอกเบี้ยต่ำนะคะ ก็เลยไม่ได้แต่งอะไรมาก กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ สังเกตว่ารังผึ้งค่ะ จะใหญ่นะคะ เพื่อที่จะระบายความร้อนได้ดีนะคะ ตัวฟอร์ดเขาคำนวณออกมาแล้วนะคะ เวลาที่เราวิ่งระยะทางไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งนานๆนะคะ ตัวนี้จะระบายความร้อนได้ดีเลย ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นกำบังลมตัวนี้นะคะ เวลาที่ลูกค้าขับเร็วๆอะค่ะ มันจะช่วยต้านลมได้อย่างดีเลยนะคะ ด้านข้างขอบล้อจะเป็นขอบล้อยี่สิบนะคะ ยางจะเป็นยางมอนสเตอร์นะคะ ส่วนหน้ายางนะคะจะเป็น สองหกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ก็จะมีความโดดเด่นตรงล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อใหญ่ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจเป็นลายไหน เราก็จะมีลายให้เลือกหลายๆลายนะคะ ก็สามารถที่จะทักมาถามได้นะคะ ว่าอยากจะได้ลายประมาณไหน เดี๋ยวเราส่งลายให้เลือกค่ะ ค่ะ ส่วนด้านข้างก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะคะ คันนี้ สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์จะเป็นสติกเกอร์ลูกค้าออกแบบเองนะ roll bar นะคะ จะเป็น roll bar Outlander ตัวนี้เราติดเพิ่มให้นะคะ จะมีไฟข้างหลังนะคะ ดวงที่สามให้นะคะ รุ่นนี้ ส่วนของกันชนด้านหลังนะคะ เราเปลี่ยนเป็นกันชนของ Outlander ซึ่งมันเป็น คู่กันกับตัว roll bar นะคะ ตัวนี้ก็คือเวลาที่เราเหยียบเบรกนะคะ จะมีไฟให้ส่วนฝาท้ายปิดกระบะนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะใส่เป็นตัวฝาท้ายผ่อนแรงให้ เพื่อที่จะยกขึ้นนะคะ เดิมมันหนักอะค่ะ เราก็ใส่เป็นฝาท้ายผ่อนแรงให้ลูกค้าเพื่อความเบา ลูกค้าเคสนี้เขาอยากจะได้เป็นเบาะดำด้ายแดงเราก็จัดให้นะคะ เบาะตัวนี้นะคะ เราไม่ได้ยกออกนะคะ เราก็คือจะสวมหนังเข้าไปอีกหนึ่งชั้น เบาะตัวนี้จะมีความหนาสองชั้นนะคะ เกียร์ธรรมดาหกสปีด แต่เป็นขับสี่นะคะ เวลาที่เราใช้งานก็จะมีขับสองขับสี่แล้วก็ขึ้นเขาได้ค่ะ ภายในของเรานะคะที่พิเศษที่สุดเลยก็คือจะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าแบบผ่อนแรง ตัวนี้จะมีของ Ford นะคะ จะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นให้เลยนะ คือออปชั่นความปลอดภัยนี้มาเต็มนะคะ พวงมาลัยเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะปรับระดับได้ ปรับระดับ สมมุติลูกค้าอยากจะได้ต่ำก็คือปรับกดลงมาต่ำหรือว่าอยากได้สูง หรือปรับให้มันพอดีตัวเองนะคะ แล้วก็ ล็อกเข้าไป ค่ะ ส่วนหน้าจอตรงโหมดฟังก์ชันด้านในเนี่ยนะคะ ก็คือจะแจ้งเรื่องของน้ำมันหมด การล็อกความเร็วนะคะ ก็คือจะแจ้งหมดเลย ก็ลูกค้าก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกสบายนะ ลี่ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับลี่ด้วยนะคะ เพื่อจะติดตามว่าครั้งต่อๆไปลี่จะมีคลิปอะไรมาให้ลูกค้าดู และติดตามกันได้ในช่องลี่ฟอร์ด Channel นะคะสำหรับวันนี้ลี่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย